ตอนนี้นะฮะผมขับ มาในเมืองนะครับ ก็จะมาเส้นทาง ไปเซ็นทรัลนะครับโซนด้านหลังนะครับ ก็เลย ก็จะผ่าน สี่ไฟแดงไฟแดงตรงนี้นะครับ แยกเข้าสนามเขาเรียกว่าโรงพยาบาลเนาะแต่ถ้าตรงไปก็คือ เซ็นทรัลเลยนะครับ อันนี้คือเส้นทางที่ ติดที่สุดละนะครับในในตัวเมืองนะครับ แต่ในตอนนี้ช่วงต้องเที่ยงนะครับ รถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เหมือนตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเนี่ยคือรถจะเยอะมากๆนะครับเพราะว่า ผู้ปกครองก็รับส่ง นักเรียนนะครับ แล้วก็หรือจะมาเที่ยวที่เซ็นทรัลกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้คือเส้นในเมืองเลยครับ ก็ไปทางเซ็นทรัล ก็ทางนี้แหละก็ไป ตะวันแดงนะครับไปเที่ยวได้นะตะวันแดง พาขับก็ไปได้นะพาขับตอนนี้ปิดแล้วนะสเปิร์มเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนมันจะมีมุมคนเมืองนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เมื่อก่อน มุมคนเมืองที่เขาไปเยอะนะครับ แต่นี้ก็เต็มไปด้วยตึก ลาต่างๆนะครับโอ้โห เมื่อก่อนก็มีช่วงห่างอยู่นะครับ ส่วนด้านหลัง จะไป ในช่วง ปลายเดือนมกราก็เป็นช่วง งานพ่อขุนก็มาทางนี้เหมือนกันเช่นกันนะครับ ไปสนาม บินเก่านะครับสนามบินเก่า อันนี้ก็ เปลี่ยนแปลงจากเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ก็จะเป็น อ่าสเปิร์มนะ <laughs> เคยเที่ยวบ้างครับสมัยเมื่อก่อนยุคนานมากตอนนี้ยังมีอยู่นะตอนนี้ยังมีนะแต่ผมยังไม่เคยเข้าเลย นะครับก่อนผมสมัยเรียนผมมาก็มาเที่ยวมาเข้า แต่ถ้าเลยไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ไลโซนตะวันแดงนะครับอ่ามันจะมีผับร้านผับเลยเอาง่ายๆเป็นสถานบันเทิงเลยแล้วกัน นะสถานบันเทิง ตะวันแดง อ่าไลบรารี ยังโสด เลเวล นะครับประมาณนี้มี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 ในร้านอยู่นะ นะฮะส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะชอบเที่ยวกลางคืนกันมาตรงนี้แหละนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ผมก็มาอยู่นานๆครั้งนะครับ นานๆครั้ง ก็มานั่งสังสรรค์กับ เพื่อนๆร่วมงานบ้างเพื่อนๆบ้างนะครับ รถติดเลยครับตอนนี้รถรถติดละ โซนข้างหลังนะครับเซ็นทรัล เดี๋ยวเราเข้าโซนข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงลานจอดรถเลย นะครับ ถ้าตรงไปก็ไปถึงสี่แยกแม่กรณ์นะฮะ สี่แยก แยกแม่กรณ์สี่ไฟแดงนะครับ ไฟแดงสี่แยกแม่กรณ์ เข้าเซ็นทรัลนะฮะโซนโซนหลังนะฮะ ก็เซ็นทรัลตอนนี้ก็มีนี่ฮะคอนโดด้วยนะฮะ คือว่าขายหมดแล้วนะครับรู้สึกว่าสร้างต่อนะ ไม่รู้ประกาศขายแล้วหมดหมดเลยแล้วหรือยัง นะครับ เซ็นทรัลเชียงราย นี่เขาเราจะวนไปจอด ลานจอดด้านบนแล้วกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้เอาจอดถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเข้าลานจอดก็เลี้ยว ขวาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จะมีศูนย์บริการยางรถด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเติมยางรถนะครับตอนนี้ นะ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน